ก็ได้เวลานะคะ รับน้องมะต๋อย ไป โคกหนองนาพี่น้อง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างพงษ์ไอเดียชาแนลเนาะ ก็ รถติดมากนะพี่น้อง
กินแล้วกินแล้ว
ติดจริงๆ เอาเป็นไงมะต๋อย
ฮะ
มาต่อยสวัสดีค่ะ เป็นยังไงได้สอบได้
สอบได้
สอบได้นึกว่าจะได้สอบ
โอ้โอเค
โอเคไหมข้อสอบยากไหม
ก็เหมือนตัวที่มันมีแบบทดสอบมาก่อนแล้วเหมือนตัวเคยทำมันก่อนแค่มันเปลี่ยนโจทย์นิดนึง
เป็นขนาดนั้นแล้วตั้งแต่10 นาทีแรก
ไอเดียบอกว่าถ้าเป็นไอเดียเสร็จตั้งแต่10 นาทีแรกนะ
มันสอบวิชาละ3 ชั่วโมงวิชาแรก200ข้อ วิชาที่สอง70ข้อ
แล้วแม่เห็นเพื่อนกลับตอนบ่ายโมง
ว่าไงบางคนเขาก็ลงสอบเมื่อวานวิชาหนึ่งวันนี้วิชาหนึ่ง
แต่มาต่อย
เขาเรียกว่าอะไรทีแพดบอก
ทีแกต
ทีแกต
ทีแพด
อ๋อ ทีแกตกับทีแพด
ตรง แก่ๆอย่างพ่อมันไม่เข้าใจหรอกหมายถึงอะไรนะ
เนาะ
ไปเขียวแล้ว เอาเขียวแล้ว
เอา
เอาเขียวแล้วเราทำไมไม่ได้ไป <laughs> โอ้ยไฟเขียวไฟแถวนี้มันทำให้ฉันงง
อะไรวะ
ไฟแบบ
ไฟเขียวนี่คือเขาไม่ให้ไปใช่ไหม
ไม่แล้วแต่มันดูไม่ออกเส้นนี้นะ
เฮ้อพ่อ
เส้นนี้ระบบไฟมันรวน
ไฟเขียวแล้วถ้าสมมุติว่า
เอาไปเอาถามมาต่อยเป็นยังไงลูก
เป็นยังไง มั่นใจแค่ไหน
อืม
ทีแพดทีแก็บทีแพด
60/40
โอ้60
โอ้โห 60ด้วยเหรอ
40พี่ ได้60หรือว่าเสีย60ลูก
ได้60มันช่วงเช้าเรามั่นใจอยู่90 10แต่พอมาบ่ายมาเจอฟิสิกส์เข้าไปมึนตึบเลย
มันมึนตึบมึนตึบนะพี่น้อง
ถ้าต่อข้อความมั่นใจไว้ก่อนได้ตอนลอยๆไปเลย
เจอ
นะคะ
เจอสมการยกกำลังไป
ก็ช่วงเช้า นางก็มั่นใจ
มึนบุบเลย
นะ 90% เลยทีเดียว <laughs> ช่วงบ่ายมาลดเหลือ60นะ <laughs> มันเป็นคนละวิชาใช่ไหมมาต่อย
ใช่
อ่ะก็ไม่เป็นไรลูกสู้ๆไป นะ
เจ้าจือทางออกได้ไหม
ทางไหนนี่วะ
เลี้ยวซ้าย
ขยันเท่านั้น ที่เราจะทำได้ นะอย่าเป็นคน
อ๋อยังไม่ถึงไหนนี่เนาะ
<laughs>
เอามันยังหอดหน้าโรงเรียนอยู่
อย่าเป็นคนที่แบบว่าอะไรนะเขาเรียกเก่งแต่ขี้เกียจนะ
เออ
นี่
แม่นะอยากให้ลูกนะเป็นคนที่
คน
ไม่เก่งแต่ขยัน
คนสอบเยอะไหมลูก
ฮะ
คนสอบเยอะไหม
โอ้เยอะนี่พ่อนี่
เต็มทุกอาคาร
โอ
เฮ้อกี่อาคารลูก
้
9
9 อาคารเต็มทุกอาคารมาต่ออยู่อาคารไหนนะ
อยู่อาคาร2
อยู่ชั้น
3
โอ้โห แม่มองไปเมื่อกี้อาคารหนึ่งบ่
ใช่
ขาวโกนโพนเลยนะพ่อเนาะ
บางอาคารก็ยังไม่ลงมาก็มี
แล้วผลเนี่ยจะออกในวันไหน
ผลยังไม่แน่ใจ ภายในน่าจะเดือนนี้แหละแต่รอเขาตรวจก่อน
อันนี้คือระดับภาคระดับอะไร เขาจะประกาศยังไง
สอบด้วยกันทั้งประเทศ
ฮะ
สอบด้วยกันทั้งประเทศ
ทั้งประเทศ
สอบวัดผล
ไม่
หรือเปล่า
มันเป็นสอบ
เอาเป
แบบสอบวัดความรู้ที่เราจะเรียนต่อใน
ทีแพดทีเก็บนี่
อ๋อ
ระดับมหาลัยว่าเราจะเรียนอะไร มันจะเอาคะแนนนี้ไปยื่นช่วยด้วยอะไรประมาณนี้
อ๋อ สมมติ
สมมุติว่ามาต่อยเนี่ยมีคะแนนอยู่60คะแนน
สมมติ
ที่มาต่อยจะไปเรียนมหาลัย
อือฮึ
แต่มาต่อยก็มาสอบ อะไรนะทีแก็บทีแพดแล้วมาต่อยก็ได้อีก20คะแนน
ช่วย
อืม
เป็น80คะแนน
เออแล้วก็ไปเอาคะแนนสัมภาษณ์ช่วยอีกมันก็จะได้ในอีกระดับหนึ่ง
เข้าเจอเพราะ
เขาเจอแล้ว
เขาเจอบอกเบิ่งดูเขาเจอ
เขาเจอแล้ว พี่น้องเขาเจอ
เขาเจอนะพี่น้องนะเข้าใจนะเข้าใจนะพี่น้องนะทีนี้
แล้ว เออ เออ ค่อยเขาเจอแล้ว
เป็นคะแนนที่จะช่วยนะ
อืม
ให้คะแนนสูงขึ้น
ช่วยในการสอบสัมภาษณ์สมมุติว่าคะแนนสอบ
ก็
เพราะ
สัมภาษณ์เรามี20คะแนน
แต่มาต่อยได้9 คะแนน
ตัวนี้มันก็จะไปช่วย
เจ้าป่าบ่เอ้ยเป็นหรือเปล่าติ
ใช่ตัวนี้มันก็จะไปช่วยประมาณสัก5 ไม่ก็ 10 คะแนนแล้วแต่มหาลัย
เออปั๊มน้ำมันเนี่ยเยอะแยะ
โอเคแม่เข้าใจแล้ว แม่เข้าจือ
มีให้เจอ
อดีตเขาเจอจะบอก
มี
มีถามน้องน้องไม่เข้าจือ
กระติบข้าวขึ้นไปไหน
หลัง
หลังรถ
ไม่รู้
ข้างหลังข้างหลัง เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่
จำปาดง
ไอเดีย
จำปาดง
มาต่อย
จำปาดง
นี่มาต่อยก็เตรียมเสื้อผ้าเตรียมรองเท้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปลี่ยนในปั๊มเนาะ ไปพี่น้องเดินทางไปด้วยกันนะคะ นี
แต่ว่าเบิ่งหนั่งปะเลย
อ่ะถ้าไปเบิ่งหนังเพลินมื้อนี้มันมีได้หนังเนาะ
แล้วก็ ไป
ได้
จำปาดงนะคะไปทุ่งนาลุงพลป้าแตนด้วยกันนะตอนนี้กำลังเดินทางนะรับน้องมาต่อยเสร็จแล้ว
ว่าสวัสดีพ่อยัง
นะก็
เอานั่นแหละประมาณ6 โมง
6 โมงแล้วเหรอ ก็ถึงทุ่งนาประมาณสัก6
ใช่
โมง6 โมงกว่าๆประมาณนี้นะพี่น้องนะ ก็ขอให้ลูกนะ ประสบผลสำเร็จ
เพราะว่า ขับเร็วไม่ได้
กินข้าวอีกได้ไหม
ได้
ใช่
เพราะว่าตอนเที่ยงกินข้าวไปนิดนึง
หิวข้าว ก็ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จไม่ต้องเก่งเหมือนใครเขา แต่ขอให้ลูกขยันนะคะ แค่นี้ พ่อกับแม่ก็ ภูมิใจแล้วเนาะ
ภูมิใจ
พี่น้องเอ๋ยแดดร้อนทั้งวัน
เสียบตาเหี่ยว
เปลี่ยนมองเป็น10โมงแล้วเนาะ
เปลี่ยนที่นั่งประมาณสัก10ที่นะวันนี้นะใช่ไหมพ่อ
แม่ไปอยู่สิเลยแน่
มันแดดนะ
มาอยู่บิ๊กซี
ไปบิ๊กซีบ้างไปนั่งบิ๊กซีโอ้ก็ร้อนนะ
ที่ซื้อกล้วยทอดบิ๊กซีมากิน
แล้วก็ออกมานั่งอะไรอีก ลงรถบ้าง แล้วก็ไปนั่ง โอ๊ย สารพัดที่ ตรงที่จอดเมื่อเช้าก็ขยับแล้วขยับอีกนะพี่น้องนะ มันแดด วันนี้น่าจะหนาวหนาวไปเลยนะ มันจะได้สบายนั่งอยู่ในรถตากแดดเนาะ
แบบนี้อยู่จนจบงานได้ วันนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเราเหนื่อย
PUCC
นะ ถ้าผมเหนื่อย ผมขับรถไม่ไหว ผมก็จะนอนอยู่ที่รถ
จอดนอน
นะฮะ
นอนแถวข้างถนนนั่นแหละ
นอนแถวข้างถนนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาก็ได้นะฮะ เพราะว่าจำปาดงแค่ปากซอย
เนาะ
นะครับพี่น้อง
โอ้ รถติดพี่น้อง เพราะว่าผู้ปกครองก็ไปรับเด็กๆนะ สอบเสร็จนะ
ถนนหน้าโรงเรียนขับไม่ได้นะ
ถนนหน้าโรงเรียนนี่โอ้โหเป็นกิโลกิโล
เดี๋ยว ที่ 6 เดือนหน้าเรา วันที่ 5 เราก็ต้องเดินทาง
แต่ว่าวันที่ 5 ตอนเช้าต้องไปสอบอยู่โรงเรียนก่อน
สอบที่ไหน
อยู่โรงเรียนนั่นแหละ
โรงเรียนไหน
เตางอย
เตางอยน่ะ แล้วมันจะเดินทันไหม เดินทาง
เอา เราก็สอบกลางภาคตอนเช้า
เขาสอบถึงกี่โมง
เราสอบถึงประมาณบ่าย 2 ครึ่ง
วันที่ 5 นี่ไปสอบ
สอบกลางภาคไง
สอบกลางภาคที่เตางอย วันที่ 6 นี่ไปสอบ
สอบวัดความรู้พยาบาล
วัดความรู้พยาบาลที่ราชภัฏบอกเขาเรียกนะ ราชภัฏร้อยเอ็ด ใช่ไหม
พอดีตรงกับวันเสาร์
โอ้
แล้ววันที่ 5 เป็นวันศุกร์ ตอนบ่ายวันศุกร์เราก็ไปไง เราไปถึงนู่นแล้วก็ค่ำๆ
เออ
ไม่ก็ดึกเลยแหละ
เราจะกลับมาบ้านอีกไหมเนี่ย หรือว่าเตรียมของไปเลย
อันไหน
เมื่อต่อยไปสอบเตางอยนะ
เราก็
มันไปทางไหน
เราก็กลับขึ้นมาบ้านก่อนก็ได้
โอเค อ่ะ นะ ไฟฝึกฝนนะ แล้วก็ฝักใฝ่
อะไรฝักใฝ่
หาความรู้
ควักไขว่
ฝักใฝ่ ฝักใฝ่
นอหนูขวักไขว่
หาความรู้
บอใบไม้ทับถม
ใส่ตัวนะ โตมาก็จะได้มีงานทำ ไม่เป็นภาระสังคมนะ เป็นคนดีของพ่อแม่ เอาตัวรอดเนาะ นะ แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ในยามที่พ่อแม่แก่เฒ่า ตอนแม่หนุ่มนี่ไม่ต้องเลี้ยงแม่หรอกนะ ให้แม่เฒ่าก่อนค่อยมาเลี้ยงนะพี่น้องนะ
โอ้ แต่มันก็
ก็
ยางรถนะ FC โอ้ย
พูดถึงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ